สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำครีมหน้าเด็กสูตรดีสูตรเด็ดนะคะ ครีมสูตรนี้จะช่วยในเรื่อง ผิวกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยนะคะผิวเหี่ยวๆผิวย่นๆนะคะสูตรนี้สามารถช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ไปดูสูตรมาจากต่างประเทศก็ชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆใครที่ผิวแห้งกร้านผิวหยาบกร้านผิวไม่มีความชุ่มชื้นนะคะใช้สูตรนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างก่อนที่เราจะไปทำใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกก็คือนีเวีย กระปุกสีฟ้าธรรมดาแบบนี้นะคะ ในส่วนของนีเวียเขาก็ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นผิวของใครที่หยาบกร้านไม่มีความชุ่มชื้นนะคะใช้นีเวียจะดีมากๆข้อศอกหรือหัวเข่าหรือตาตุ่มดำนะคะ ใช้นีเวียจะดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะเรามาดูวิธีส่วนผสมกันเลยเนาะแล้วก็เตรียมถ้วยมานะคะ เราก็จะใช้นีเวียอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะ นีเวียหนึ่งช้อนชา นี่ค่ะ ตัวต่อไปคือมะนาวใครมีมะนาวแบบไหนก็ใช้ได้นะคะส่วนตัวมีมะนาวแบบนี้หาง่ายแบบนี้ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะคะมะนาวแบบไหนก็ได้เหมือนกันหมดนะคะก็มีวิตามินเหมือนกันค่ะในส่วนของมะนาวเขาก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิว เก่าให้หลุดออกไปนะคะใครที่ผิวไม่กระจ่างใสใช้มะนาวเขาจะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสอย่างเร็วนะคะ ผิวเราจะขาว รวดเร็วยิ่งขึ้นเมื่อเราใช้น้ำมะนาวเป็นส่วนผสมเข้าไปนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ หนึ่งช้อนชานะคะ หนึ่งถึงสองช้อนชานะคะน้ำมะนาว หนึ่งช้อนชาผสมลงไปก่อนนะคะหนึ่งช้อนชานะคะในส่วนของน้ำมะนาวเนาะ นี่เลยค่ะ ไม่อยากจับเลย นี่เลยนะคะแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะขอเวลาคนก่อนนะคะ ดีนะคะเขาจะค่อนข้างคนยากหน่อยนะคะกว่าเขาจะเข้ากันได้กับน้ำมะนาวเนาะ ในส่วนของนีเวียเนาะ ใครจะทำมากทำน้อยก็สามารถเพิ่มอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะแล้วก็ให้เราเตรียมกระปุกมาเก็บไว้ใส่เลยนะคะ วิธีเก็บรักษาเราไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นก็ได้นะคะสูตรนี้นะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวขอเวลาใส่กระปุกนะคะนะคะเราทำแล้วเราก็เก็บใส่กระปุกแบบนี้หรือถ้าใครจะทำแบบ นีเวียทั้งกระปุกเลยค่ะกระปุกเล็กแบบนั้นก็ได้นะคะเราทำทีเดียวทั้งกระปุกเลยก็ได้นะคะเราทำแล้วเราก็เก็บไว้ใช้ค่ะ แต่ว่าสูตรนี้จะแนะนำไม่ใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะเพราะว่าเขามีน้ำมะนาวผสมเข้าไปด้วยนะคะเราก็จึงไม่อยากจะแนะนำให้ทาในตอนกลางวันนะคะแนะนำให้ทาตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะเพราะว่าสูตรนี้เขามีมะนาวเนาะเดี๋ยวจะทำให้ไวต่อแสงนะคะตอนเช้าเราก็ ใช้ครีมกันแดดอะไรของเราตามปกติเลยนะคะเสียดายค่ะติดช้อน เก็บไปใช้ นี่เลยค่ะเอาให้หมดแบบนี้เลยนะคะนี่ เอาให้หมดตั้งกระถ้วยเลยค่ะ นี่ค่ะทากลางคืนก่อนนอนแบบนี้ได้ตามปกติเลยนะคะส่วนตัวแล้วก็จะมาร์กนีเวียก่อนนอนอยู่แล้วค่ะมาร์กแบบหนาๆทั่วหน้าแบบหน้าขาวๆหนาๆเลยนะคะมาร์กแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นมาประคบไว้สิบนาทีแล้วก็เราก็ออกผิวของเราจะชุ่มชื้นกระจ่างใสมากๆเลยนะคะในสูตรของการมาร์กด้วยนีเวียนะคะเพื่อนๆลองทดลองทำใช้ดูนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครอยากมีผิวดีผิวสวยผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะให้ทดลองไปทำใช้ดูนะคะโอเคนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์เพื่อนๆดูอีกนะคะ